ไป อุ้ยนำแล้ว ดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง เอกไลท์แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Assetto ล่ะ Assetto Corsa นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะแต่วันนี้พิเศษเลยนะครับเราอยู่กับรถ Toyota Hilux REVO Double Cab นะครับผมซึ่งเป็น mod ของอ่าทางอ่า Armgarage นะครับผมนะครับ mod Assetto Corsa Thailand by Armgarage เนาะก็ประมาณนี้นะครับก็นะเดี๋ยวเราไปลองด้วยกันเลยนะครับผมผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกันเนาะผมก็อ่ะเพิ่งกลับมาเล่นเกมนี้ก็รู้สึกคันๆมือนิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่สมจริงอะไรประมาณนี้เนาะโดย mod นะครับผมทาง Armgarage เนี่ยคือคือเขาทำรถมากมายนะครับทั้งฟรีและก็แบบเสียเงินเนาะนี่รถก็มีมากมายเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าตัว Revo Cab นะครับผมเนาะกับ map นี้เลยนะครับผม Arena นะครับไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ มามาดูกันนะครับเสียงนี่ดังกระหึ่มไม่แพ้ใครเลยนะครับจากกระจาย เอ เจ ดี วี ดี นะ ก็มีอันนี้น้ำมันเนาะก็เต็มถังไปเลยนะครับส่วนเทอร์โบก็เต็มที่ไปเลยนะครับผมอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมใช่เทอร์โบใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับผม โอ้ยอันนี้ก็เป็น mod สวยสดงดงามนะ ก็นี่มีมากมายนะครับผม ก็นี่ดูนะครับข้างนะครับผมโอ้สวยนะครับผม อ่าด้านหน้าก็เป็นตัว หน้า Fortuner นะครับผมเอามาใส่นะฮะ ไปดูด้านในกันนะครับผมนี่คือด้านในนะครับอ่าประมาณนี้เปิดไฟได้นะครับมีไฟนะแล้วมีเกจเทอร์โบขึ้นด้วยนะครับผม อ่าเทอร์โบก็อิวอิวอิวฟิตฟัดฟิตฟัดกันเลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปลองกัน เนาะ โอเค โอเคไป นะครับมา เรามาลอง speed เป็นไงอัตราเร่ง จะไม่ top speed นะครับผม ไป เกียร์สามหนึ่งร้อย โอ้ย โอ้ยแรงแรงนะโอเคเดี๋ยวเราไปลอง ขับทั่วไปดูนะครับผม อ๋อ แรงครับ โอ้ยโค้งโอ้ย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  โค้งไม่ไปนะครับผม เนาะ ผมว่ารถค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับผม มันอยู่ที่การขับขับรถของผมด้วยแหละนะเพิ่งกลับมาเล่นก็จะห่วยแตกหน่อยนะครับผมมา ดูภายในนะครับดูการขับภายใน อ่า ตรงนี้แหละเหมาะสำหรับ high speed ละ ไป โอ้ยร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบอุ้ยเลยนะครับ โอเคเนาะ โอ้ยเสียงนี่จัดเต็มเลยนะ อุ้ยเลยไม่เป็นไรนะครับ เรามาลอง speed กันตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ เย้ นะครับผม ไป โอ้ยร้อยแปดสิบโคตรไวนะ สองร้อยแล้วนะ อุ้ย <laughs> เรียบร้อย นะเออ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ drag นะครับผมเราจะลอง drag ดูนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง drag กันเนาะแต่เราไม่ได้มา drag คนเดียวนะครับผมเรามีคู่แข่งมาด้วยนะ นี่ นะครับผม อ่าไม่ใช่ใครที่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือเจ้าดีแม็กของเรานั่นเองนะครับ โอ้ยรถผมไหล นะครับเอาใหม่นะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับคู่แข่งคู่กัดของเราดีแม็กนั่นเองนะ โอ้ ไป โอ้ยนำแล้ว โอ้โห โอ้ยนำไปแล้ว หนึ่งพันเมตรนะครับผม ว้า ตันนะครับผมสองร้อยแปดสิบสามเนาะ โอเค เอาไหมเอาไหม มันยังไม่จุใจนะ นั่นก็เป็น mod ของทาง Armgarage เหมือนกันนะครับผมเนาะ ก็ไปโหลดกันได้นะครับ อุ้ย ลืมคืนพวงมาลัยให้ตายเหอะ ไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะ วู้ โอ้ยโคตรแรงนะครับ ก็พอได้ดีก่อนเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับใครที่สนใจ mod ก็ไปหาได้นะครับ mod เนาะที่ Armgarage นะครับผมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมเนาะ ก็วันนี้ไปละก็ เจอกันนะครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้